มันไม่ได้แย่
ยังไม่กินเลยเนี่ย
อื้อหือ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะฮะ เราจะมารีวิว snack ของประเทศนิวซีแลนด์กันนะครับ อันนั้นเรารีวิวนี่ก่อนดีกว่า
อะไร
Bluebird เป็น chips
นี่คือเหมือนเลประเทศไทยใช่ปะ
ใช่ฮะ
เออ แกนะ
กันเลย
โป๊ะ
บอกก่อนอันนี้รสอะไร
รส sour cream ค่ะ and chive
Sour cream and chive
ผมใช้
chive คือผู้ชาย
chive คือผู้ชาย
ใส่ผู้ชายด้วย
มันคล้ายๆใช่ที่ไทยก็มี sour cream อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ที่ไทยก็มีรสนี้นะ
มี
แต่เป็นเลนี่ลองชิมนะ
อืม
อ่ะชิม
ฮะ
ก็รูปร่างหน้าตาก็เหมือนกับเลประเทศไทยแต่บางอันก็จะแผ่นใหญ่เหมือนตัดมาจากทั้งแบบ potato แบบไม่ได้หั่นเลย
อืม
เป็นอยากป่ะ
หนาค่อนข้างหนา
วันนี้อร่อย
ไม่เคยกินเหรอพี่
เคยแต่แบบว่าแบบไม่ได้กินนานมาก
มีความกรอบ และความเค็ม
อุ้ย เลไม่กรอบได้ไงอะ
เออ
เอาว่ารสชาติคล้ายเลนะ มันไม่มีอะไรแตกต่างนะ
มา
อันนี้ไม่ค่อยต่างมาก
ถ้าว่าเลเมืองไทยอ่ะ ผงชูรสเยอะกว่า
ซึ่งมันก็หมายความว่ามันอร่อยกว่า
จริงอร่อยกว่า
จริงมันอร่อยกว่าจริง
อืม
อืม
ใช่แต่คนที่นี่ชอบกินมากนะรสเนี้ย
อันนี้เฉย
ยี่ห้อเนี้ยใช่ อ่ะต่อไป
ๆนี่เรียกว่าทวิสตี้
ฮะ ทูสตี้อันเนี้ยเด็กที่นี่เขาชอบกินมาก มันเป็นแบบ
มันเป็นรสชีสป่ะ
มันเป็นแบบ
โห เหลืองมากนะ
ขนมข้าวโพด
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
ขนมข้าวโพดอะอบชีสใช่เหลืองมาก
เหลืองมากอ่ะ พี่ลองชิมอันนี้ไม่เคยกินเลย
เขาใส่สีเยอะมาก
เหมือนนี่แหละมันเหมือนไอ้ ชีสโต๊สเลย
ชีโต้ใช่
เออชีโต้
สมัยก่อน
พี่เคยกินไหมอันนี้ก็ไม่เคยกิน
ไม่เคยเหมือนกัน
อืมอันนี้ของโปรดพี่ยามชอบเค็ม
ลอง
มันเป็นข้าวโพดใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ไม่เคยกินอ่ะ
อบชีส
ๆอันนี้ของโปรด
มันรู้สึกมันพอง
ไม่น่าใช่ข้าวโพดอ่ะ
ๆไม่ชอบอ่ะรู้สึกมันแบบมันแป้งๆอ่ะ
อืม
ไม่อร่อยอืม
มันอันนู้นอร่อยกว่า
กินไปนี่แบบกระเพาะสีเขียวอย่างเดียว
ไม่เอา อิ่มเดี๋ยวรอชิมอย่างอื่น
อืม
ไม่ชอบเหรอฮะ
อืม
ไม่ชอบ
ชีสอร่อยนะ
อ่าลืมให้คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับอันแรก
หก
หกแปดเหรอ
แปด
ให้ 7แล้วกัน
เอา เอาให้8.5เพราะว่ามันก็คล้ายๆเลยอะเนาะ
มัน
มันเค็มดีอร่อยดี
เหมือนเล
ใช่แต่อันนี้เอาว่า
มันไม่ใช่อะไรที่แบบว่าต้องกินอ่ะมัน
อืม
เออ
ก็คือเลทั่วไปอ่ะ
แล้วแก้ไม่ให้เท่าไหร่
อันนี้ไม่ชอบอ่ะ
ผมก็ไม่ชอบ
ห้า
พี่เบียร์
อุ้ยเยอะจัง
อันนี้ให้7เนี่ยค่ะ
พี่บีให้3
อืม
อืม
โอ้ย
ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบมากเลยอ่ะ
น้องน้องร้องไห้แล้ว
เอาให้5เพราะว่ากินได้แต่ก็ไม่ค่อยชอบ
พี่ยามชอบพี่ยามชอบให้
10
แปด
เหมือนกับรสชาติมันไม่ค่อยมีมันไม่แบบไม่มี texture อะพี่มันแบบเป็นแบบลมอะกินกลับไปยังเจอลมอะไรเงี้ย
อืม
แต่มันเป็นรสชีสไง
มันไม่เค็มเอา
ใช่
แป้ง
ง่ายๆ <laughs> แล้วเหมือนมันมีรสชาติแบบแป้งๆอ่ะเวลาแบบตอน after taste อย่างนั้นอ่ะ
เออใช่เออเออเออใช่
ใช่ป่ะมันแบบแป้งๆไงไม่รู้ไม่ชอบเออ
อร่อย
แป้งๆใช่
อืม
ไม่อร่อยไม่อร่อย
อืม
อ่ะอันต่อไป
ต่อไป Lamington นะฮะเป็นขนมแบบมันคือขนมอะไรพี่บี
ขนมเค้ก มันเป็นเหมือนขนมเค้กเป็นแบบว่าเหมือน sponge cake
พันช์เค้ก
แล้วเขาก็เอาไปแช่แบบว่าแบบไอ้น้ำที่มันน้ำไซรัปอย่างนั้นอ่ะเออ
ฮะ
มีรสช็อกโกแลตกับรสสตรอเบอรี่
แล้วเขาก็เคลือบด้วยมะพร้าว
ถูกต้อง แล้วก็เป็นมะพร้าวใช่
มะพร้าว
เหมือนขนมที่ไทยปะเหมือนขนมไทย
ซึ่งมันก็จะเป็นเค้กที่แบบ ฉ่ำๆอ่ะเออแต่ไม่เคยกินเหมือนกันนะแต่คือเหมือนแบบเคยดูแบบอยาก
ใช่
เจมชอบกิน
รู้ว่าเขาทำยังไง
ซึ่งคนที่นี่เขาชอบกินมากนะฮะอาหารคนนี้
เจมชอบกินอันเนี้ย
ไม่ชอบกินเหรอ
ตอนเด็กซื้ออันใหญ่ๆ
อ่ะชอบกินรสอะไรกินรสอะไร
อ่ะ
ปกติอันใหญ่กว่านี้
อันนี้อ่ะ
เอออันนี้เล็กไง
เล็กหรอ
เล็กปกติอันใหญ่กว่านี้
โอ้
อุ้ยมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ร้าน ร้านใน
กัดครึ่งหนึ่ง
ไม่แบ่งไม่แบ่งพี่คนละอันไม่แบ่ง
เออครึ่งหนึ่งได้ป่ะเฮ้ยจริงเหรออ่ะลองรสสตรอเบอรี่เลยอ่ะ
โอ้ ดูค่ะหวานเหมือนยูทูบเบอร์
นี่
นี่
ชิ้นใหญ่มาก เฮ้ยมีการไม่แบ่งด้วยอ่ะ
เฮ้ยพี่บีมันหอมกลิ่นมะพร้าวนะ
พี่กัดครึ่งก็ได้กัดครึ่งก็ได้ คำเดียวเลยนะ
มันหอมกลิ่นมะพร้าวใช่
คำเดียวมัน
นี่นะฮะคืออันนี้เป็นขนมที่แบบเหมือนกับเป็นพื้นบ้านของที่นี่เนาะใช่ไหมพี่
ใช่มันเป็นเหมือนแบบว่า
พื้นบ้าน
traditional ไม่ค่อยเห็นที่อื่นอ่ะ
ครับเค้กเคลือบมะพร้าว
เออ ตอนแรกที่มาใหม่ๆนึกว่ามันเป็นมาร์ชเมลโล่แบบชิ้นใหญ่แล้วแบบมีแบบเออมะพร้าวอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
นี่หวานมากนะ
อืม
นี่นะเป็นเค้กเนื้อเป็นอย่างนี้นะฮะ อ๋อ
โอ้โหมะพร้าว อือหือ
อืมคือข้างในมันก็เป็นเนื้อเค้กกันแหละใช่ป่ะ
อืม
อืมหวาน
แต่คือแค่ข้างนอกอะที่มันเหมือนกับแบบเหมือนเอาไปจุ่มเฮลบูบอยอะ
อืม
ถ้าใครอยากลองทำดูที่ไทยนะลอง
อืม
อืม
sponge cake เนี่ยก็ไปแช่เฮลบูบอยข้างนอกแล้วก็ชุบด้วยมะพร้าว
อืม มะพร้าว หวานเลยอ่ะ
อืม
หวานเจี๊ยบ
กินไปคำแรกมันเหมือนเนี่ยมันเหมือน ดังกิน
ดังกินโดนัท
โดนัทอะ ที่มันเป็นข้างนอกที่เป็นเครื่องมะพร้าว
อืมหวาน
ไม่ชอบอะ
ไม่ชอบเนี่ย
หวานมาก
พี่แอมรสชาติเป็นไงครับอืม
มันก็หวานนะหวานไม่หน่อยมันหวานแบบ
มันหวานแบบเลี่ยนอะเออ
เกินเออแต่มันก็ถือว่า
แล้วที่เหลือใครจะกิน
กินเล่น อ่ะจริงนะแต่ถ้าเกิดแต่อันเนี้ยเอาเป็นกับชาร้อนอาจจะอร่อยชาใส่นมชาดำเนี้ย
แก อืม โอ้จริงเกลียด
มันจะตัดกันพอดี
ชาดาดาดำชาดำ
ชาดำ ชาดำ
<laughs> ยอยอต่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 อ
กินกับชามันจะเข้ากันนะมันตัดขาดนะ
มันตัดมันตัด
อ่าเต็มเท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่
ให้เจ็บ
ให้7
ไม่ชอบ
แก้แปด
อุ้ย แล้วบอกหวานคืออะไร
แต่ว่าทุกครั้งที่ซื้อนี่ซื้อสีชมพูกินนะสีนี้ไม่เคยกิน
แก๊บชอบหวานครับ
เมื่อกี้ใครกิน
น้อง
ไหนแก้ลองชิม
สีเมื่อกี้ใครกินช็อกโกแลตมั่ง
แต่หวานมาก
อามฮะ
รสชาติเป็นไงมั่งมัน
แต่หวาน
ก็
ขมขมเหมือนโกโก้ป่ะหรือช็อกโกแลตเลยโกโก้โอเค
ใช่โกโก้ฮะ โกโก้ เขาใส่โกโก้ขม
พี่ว่าพี่อยากชอบนี้นะ
ไม่เอาอะไม่เอาแล้วไม่เชื่อฉันไม่เชื่อมั่นในตัวเธออีกแล้ว
เอ้ยนี่ขมเลยอะ
ๆอามชอบเลยส่วนตัวแล้วอามชอบเพราะมันอร่อย แบบมันหวานมันคล้ายๆเค้กอะเค้กช็อกโกแลตอะแล้วก็เคลือบมะพร้าว
โอ้
อามให้9 เต็ม 10ครับ
วาย
เฮ้ย
แต่มันต้องเกลียดชาเหรอถ้าเกลียดชาได้
ไม่รู้คือพี่บีกิน
ชาดำ ชาดำ
เฮ้ย
ชาดำชาดำ
อ๋อ
คือพี่บีกินรสสตรอเบอรี่อ่ะแล้วคือมันหวานมากเลยมันเหมือนเราแบบว่ากินเฮลบูบอยอ่ะเออ
ใช่
ถ้าจะรสสตรอเบอรี่ไม่รู้ว่าให้สองอ่ะ
ขอชิมให้นี่
เฮ้ยมันหวานมากอ่ะมันหวานมากจริง
น้องร้องไห้แล้วอะ พี่บีใจร้ายอะให้น้องสองอะ
อืมพี่มันไม่ค่อยมีรสชาติเลยนะ
ๆมันหวานอ่ะมันหวานอย่างเดียวอ่ะคือมันก็เลยเหมือนแบบเออไม่โอเคเท่าไหร่อ่ะ
อืม
อืม
โอเคต่อไป
ต่อไป
เป็นแก้ให้คะแนนยังให้แล้ววิธีให้แล้ว
ให้แล้ว
ต่อไปนี่นะฮะ
ช็อกโกแลตแอลมอนด์
ช็อกโกแลต
Whittaker's เป็นช็อกโกแลตของที่นี่ ใช่มีโรงงานที่นี่ฮะ Made in New Zealand
โกโก้33%
เป็นรส ช็อกโกแลตกับแอลมอนด์นะฮะ กินกัน
อันนี้ช็อกโกแลตนมนี่ใช่ป่ะมันมี
ช็อกโกแลตรสช็อกโกแลต
รสช็อกโกแลตใช่ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
รสช็อกโกแลตแอลมอนด์
ช็อกโกแลตรสช็อกโกแลตนะคะ
มันเป็นช็อกโกแลตนมใช่ไหมมันมีช็อกโกแลตที่เป็น
แท่งใหญ่นะ
ที่
dark chocolate ด้วย
ไทยมันมีขายเป็นแท่งอย่างนี้ปะ
มาไม่เคยเห็นนะมีไหมแก้ม
ก็เคยซื้อกลับไปฝากเพื่อนกับคนที่ไทย
จำไม่ได้อ่ะ ไม่ที่ไทยอ่ะมันมีปะแบบเป็นแท่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่มีเนอะบ้านเรามีแต่อันเล็กๆอ่ะใช่ปะ
แกไม่รู้ช็อกโกแลตบาร์เหรอมี
เออแบบมีใช้ขนาดนี้เลยนะ
แต่ของยี่ห้ออื่นมีแคดเบอรี่อ่ะ
อ๋อ
อันนี้ milk chocolate
แก้วเคยเห็นนะแคดเบอรี่อะใน
รสโปรด
อู้เยอะไปพี่บีเบียคนครึ่ง
คนละครึ่งแหมพี่ยอมครึ่ง
อันนี้
ให้คนเดียวเลย
ทำไมไม่เยอะจังอ่ะเดี๋ยวอ้วนนะเว้ย
แก้วเป็นคนที่ไม่ชอบกินช็อกโกแลตอาจจะสงสัยแต่แก้วไม่ชอบ
นี่นะฮะ ดูแอลมอนด์ข้างในเป็นเม็ดๆเลยนะครับผมนี่
คนประเทศเนี้ยบางคนกินทางแท่งอันนี้ได้เลยอะเนอะ
ข้างในนะนี่ครับ
จริง เขาให้แอลมอนด์ทั้งอันเลย
ใช่
ไม่หั่นเลย
อันนี้รสโปรดพี่อาร์เขาชอบเนี่ย
ยำชอบทุกอย่างเลยนะ
พี่เออตั้งแต่ที่พูดกับพี่แอมชอบหมดเลยอ่ะ
เนี่ยเขากินขนมอ่ะ
อันนี้อร่อย
ใช่ผมชอบ
อืม
โกโก้ 33%
ได้อยู่ไม่ค่อยหวานก็หวาน
อันนี้ไม่หวานมากไปมันก็ยังโอเค
ที่เหลือ
อืม
ครับผมชอบครับอันนี้ แบบมัน
อันนี้ให้9
แบบกลมกล่อม หวานกำลังดีอัลมอนด์ก็แบบเต็มคำให้10เต็ม10
ให้10
อืม
ผมชอบ
ให้ 9
นี่
รสโปรด
อ่ะ
จะให้แปด
แหมเรานี่เอฟเบลมากเลย
ไม่ชอบกินช็อกโกแลต
โอเคต่อไปเลยว่ะ อันนี้คือเรียกว่า pineapple rum นะฮะเป็นแบบขนมสับปะรดเคลือบด้วยช็อกโกแลต
แอลมอนด์ติดคอ
ไม่เคยกินอันนี้ไม่เคย
แล้วมีลำ
อันนี้แบบมีที่นิวซีแลนด์ที่เดียวนะฮะที่เนี่ย
กิน
อืม
มันเป็นสับปะรดรสสับปะรดเฉยๆหรือว่าข้างในเป็นสับปะรดจริงๆ
ข้างในเป็นมัชเมลโล่สับปะรดฮะ
เคยกินไหมตอนครู
อ๋อ
มัชเมลโล่สับปะรด
ให้
ไม่เคยกินไม่เคยกิน
ยังจำไม่ได้ว่ารสชาติมีสับปะรดไหมไง
คนละชิ้น
ชิ้นเลยเหรอ
เพิ่งกินข้าวด้วย
อืมแข็ง
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เอาไปพร้อมสุกัสเลย
จริงเหรอ
โอ้โห
เหลือกเลย
ฟันเล็บหัก เอาไปซื้ออันเก่ามาดิ เคยกินไม่ใช่แบบนี้ โอ้พ่อก็ไม่แข็ง
ไม่กล้ากัดเลยอ่ะ
หมดอายุยังวะ
ไม่แข็งจริงวะ
แข็งจริงเหรอโอ๊ยตาย
ไม่ขาดเลยอ่ะ
นี่ดูวันหมดอายุทีนี้
ยัง
อุ้ย
พี่พีไม่กล้ากัดเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้
นี่มันเป็นอย่างงี้วะ
เคยกินไม่ใช่อย่างนี้
ของเก่าเนี่ย
อามเคยกินนะ
มันเป็นโลนี้แข็งเป๊กแหละ
โอ๊ยตายข้าวจริง
มันติดฟัน
เหมือนเป็นช็อกโกแลตสอดไส้สุการอะไม่ได้อ่ะ
อืม
รสชาติโอเคนะรสชาติโอเคนะคือแบบมีกลิ่นแบบสับปะรดแล้วก็ช็อกโกแลตเคลือบนะแต่แบบมันเหนียว
ไม่
แต่แบบ
กินยาก
เฮ้ย
ติดฟันมาก
แกเคยกินมันไม่ใช่อย่างเงี้ย
กินตอนไหนทำไมเมื่อไหร่
ตอนเด็ก 14
10 ปีแล้ว
เหมือนมาร์ชเมลโล่โดนครีม
เฮ้ยพี่อายุ 22
เอ้ยอันนี้อาจจะสร้าง batch เดียวกับที่แก้มกินตอนนู้นนะ
เดี๋ยวตอนนี้ติดฟันไม่หายนะ
หืมหืม
พอจบกันจบกัน
อันนี้ รสชาติโอเคแต่มันเหนียวไปนะฮะให้6ดีกว่า
เฮ้ยใครที่กินบ่อยๆอ่ะ
อืม
บอกหน่อยว่ามันเหนียวไหม
อืม
เออหรือว่าเราโดนแบบว่าเราโดนแกงมา
เพราะแก้มเคยกินไม่เหนียวนะ
อืม
แบบอารมณ์เจาะพอกินแล้วแบบขุบปากยุ่ง
แล้วเขาบอกว่าถ้าเราเอาไปแช่ตู้เย็นอ่ะแช่ช่องฟรีซให้มันแข็งๆอ่ะมันจะอร่อยกว่านี้นะ
อารมณ์เจาะ อืม
แกงวันนี้อีกเหรอ
เฮ้ยมันมี chocolate fish อะที่มันคล้ายๆนี้ก็ของนิวซีแลนด์
อืม
เออเออเออใช่ใช่
ที่มันดังๆกันอะ
ใช่
ไม่
ใช่
เป็นมาร์ชเมลโล่
เหนียว อันนั้นไม่เหนียวอันนั้นรับประกัน
อันนั้นมาร์ชเมลโล่เออนั้นอร่อยใช่
นะนี่ก็ถือว่าโอเค
อืม chocolate fish
อันนี้ให้5
ให้5
รสชาติโอเค texture ปรับปรุงนิดนึง
อือหือ
โอ้ยปรับปรุงด้วยนี่บอกเลยบอกโรงงานปรับปรุงหน่อยนะฮะ
<laughs> บอกเลยปรับปรุงนิดนึงเถอะ
ไม่เอาว่าปกติมันไม่แข็งเท่านี้นะแต่วันนี้มันแข็งมากเลย
ไม่คือพี่เบียร์คิดว่าอันเนี้ยมันคือขนมของเด็กใช่ป่ะให้เด็กกินอ่ะ
แต่ว่า
ฮะ
แล้วขนาดเรากินอ่ะเรายังกัดไม่ออกอ่ะหูแล้วเด็กอ่ะคือเหมือนแบบคือเขากินเพื่อให้รู้ฟันน้ำนมหรือเปล่า
อืม
<laughs> จะกินเพื่อให้ฟันมันหักไปเลยหรือเปล่า
เฮ้ยจริงๆมันควรที่จะเหนียวปะ
ไม่ควรนะ
มันคือมาร์ชเมลโล่มันควรจะ
จะลง
เออ
soft ป่ะไม่รู้อ่ะ
ใช่ มันกินเหนียววะ
ไม่รู้เดี๋ยวพี่บีไปไอ้นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตเราซื้อมาใหม่รอบหน้าแล้วเราลองกัน
เอาลอง โอเค
อืม
ต้องห้ามซื้อที่เดียวกันนะ
ได้นะต่อไปเลย
ต้องหารอบเดียว
โอ้แพงมากเนี่ย
โอเค
Cookie Times
อันนี้ยังให้6ลืมบอก
โอ้ยไม่ไหวอ่ะ
เออฮะ
ให้6แต่คือความทำความคือความ
สี่
ที่เป็น รสของมันอร่อยแต่ความเหนียวนี่
อือฮึ
เหนียว
ไม่ได้
เต็ม10
กะละแมครับ
นะ
เต็ม10เลย
กะละแมอีกอ่ะ
เออ
Cookie Time นะฮะอันนี้
คุกกี้ไทม์นี่ขึ้นชื่อมากใช่ไหมของ
แบ่งกัน
ได้กันด้วย
นิวซีแลนด์เออ
แบ่งกัน
อะไรกัน
รสอะไรอันนี้
นี่นะอันนี้เป็นรส
ชอบกิน
chocolate chip นะฮะ
ช็อกโกแลต chunk
ช็อกโกแลต chunk ใช่
มีหลายรสปะ
Cookie Time นี่มันดังมากนะพี่เดี๋ยวนี้เขามีแบบ shop ทั่ว ญี่ปุ่นก็มีนะฮะ
ไม่รู้ว่าพี่อ้ำกินหมด
เฮ้ยจริงเหรอ
ไปดูมาใช่
ถุงอ่ะ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
เขาดังเป็น
อันนี้พี่อ้ำก็ให้10พี่อ้ำรู้
แอมชอบครับช็อกโกแลต
นี่นะ นี่กินคุกกี้อย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
คือช็อกโกแลตเขาแบบว่าไม่ใช่ชิปอะมันคือแบบเป็นก้อนใหญ่ๆอะเออ
ช้างอ่ะ
ทำไมลำเอียงจังวะ
ไอ้คุกกี้อันเนี้ยมาแก้มชอบกินมากแล้วกลับไทยแก้มซื้อให้มา
อืม
เอาจริงเหรอ
อืม
คือส่วนตัวกินบ่อยอยู่แล้วอันเนี้ยอร่อย
พี่บีไม่ค่อยกินอุ้ยอะ
อุ้ยอุ้ย แก้มกินเอง
อร่อยฮะ
อืมอร่อยปะ
คือไม่หวานมากแล้วแบบ คุกกี้ก็ไม่แข็งนะฮะ
แก้มให้
ใช่คุกกี้ไม่แข็ง
แก้มให้ที่9
ให้9อ่ะ
พี่บีให้8ละกัน
ให้10ฮะชอบ
ก็ถือว่าอร่อยนะ
งั้นให้เก็บเพราะว่ามันกรอบนอกนุ่มใน
โอเค
อืม
โอเคเพื่อการเสียเวลาต่อไป
เรื่อง
นมเนี่ยฮะยี่ห้อนี้นะฮะ
อืม
จะยี่ห้อว่า Whittaker's เหมือนกันนะฮะเป็นใช่เป็น
จริงเหรอ
ยี่ห้อเดียวกับอันนี้
ยี่ห้อเกี่ยวกับช็อกโกแลตใช่ปิ้งปิ้ง
อ๋อเหรอ
ซึ่งอันเนี้ยตอนแรกอะที่เขาออกมา แบบหาซื้อยากมากเพราะหมดตลาดหมดเลยนะ
ขาดตลาดใช่คนแย่งกันซื้อเออ
จริง รู้ว่าไอ้แพงอ่ะแพงอ่ะ
ใช่แล้วมันคน
เขาบอกว่ามันอร่อยมากต้องตอนนู้นคือแบบเป็นแบบ rare item ต้องแบบแย่งกันซื้อ
รสช็อกโกแลตฮะซึ่งมันมีรสแบบสตรอเบอรี่รส
แม่อันนี้อร่อย อร่อยสุดแล้วกินมา
รสกาแฟก็มีอะไรเงี้ย
จะบอกไม่หวานเลย
เออไม่หวานเลยใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
ใช่ไม่หวานเลย
คุณภาพสุดยอด
นมเขาก็อร่อยนะนม
เฮ้ย
เขาสดมากแบบมันมีความมันแฟตหน่อย
อร่อยมาก
อืม
กินง่าย
เหมือนครีมเทียม <laughs> หยอก
มันเป็นนมช็อกโกแลตที่แบบมันมีความแบบ
ไม่กินเต็มมันเป็นนม
อร่อย
มันๆอ่ะแล้วก็แบบมีความเหมือนโกโก้เล็กๆแบบมีหวานนิดนึงแบบอะไรเงี้ยอันนี้ให้10เลยอ่ะอัน
อร่อย
ใช่
10
นี้อร่อยอ่ะเออ
ผมชอบไม่หวานมากเลยพี่
เอาไปเลย 10
ใช่ไม่หวานมากให้เลย
แล้วมันเข้มข้นมันเข้มข้นมัน
ไม่หวานเลยอ่ะ
creamy อ่ะ
ใช่
ใช่นมเขาครีมมี่จริง
อีกแล้ว
แกล้งทำเหมือนในนี้ซูบินอ่ะทำไงฮะ
คืออะไรอ่ะ
ซูบิ
ซูบินเนี่ยอร่อยอันนี้ชอบเราจะกินมาไหมก่อนไหมฮะแล้วตบ
มันเคย
โอ้ไม่ไหวอันนี้ไม่เอาได้ปะ
ด้วย ได้กินเอง โอเค
อ่าต้องกินแหละ
มาไหมคืออะไรครับพี่บีนี่มาไหม
spread
มาไหมมันที่นี่คนที่นี่เขาเอาไว้ทากับขนมปังอ่ะใช่ป่ะเป็นเหมือนแบบเหมือนบ้านเราทาแยมใช่ป่ะ
ลองกินก่อนลองกินก่อน
อันนี้คือเป็นเหมือนแบบว่าเวอร์ชั่นแบบว่าคาวอ่ะเออ
อ่ะคนละช้อน
เหมือนกินซุปไก่สกัด
คือคนที่นี่นะเขาแบบ
เหมือนแบรนด์ซุปไก่สกัดเลย
มาไม่ไหวอ่ะ
เขา เอา toast แล้วก็ประทาแบบบางๆกับเนย
มันทำจากอะไรอ่ะอันเนี้ย
มันคือ spread
ยีสต์
ยีสต์อืม
ใช่ยีสต์ กลิ่นนี่คือแบบกลิ่นเหมือนกับ soy sauce อะ กลิ่นแบบเรียกว่าอะไรซีอิ๊วเออแบรนด์ใช่แบรนด์สกัด
แบรนด์ซุปไก่สกัด ชัด
เฮ้ย
ดมไหมฮะ
เกี้ยวเคยกินตอนมาแรก
ไม่กินเหมือนซีอิ๊วแบบซีอิ๊วญี่ปุ่น
ๆเน่า
ลองจินตนาการกินแบบว่า
ใช่
เหมือนซี
ขนมปังทาซีอิ๊วญี่ปุ่น เฮ้ยมันก็อร่อยนะจริงๆแล้วพี่บี
มันเหมือนซีอิ๊ว
จริงเหรอพี่
กินบ่อยเออ
เน่าอ่ะจ้ะ
แก้มจัดแก้มจัด
เกี้ยวเคยกินครั้งหนึ่งแหละตอนอยู่โฮส
เฮ้ยแก้มกินแค่ไม่รู้รสชาติหรอก
พี่มันรุนแรงเหลือเกิน
เอาจริงป่ะอามตอนมาแรกเคยกินอ่ะตอนที่มาดีไซน์ปีแรกเอ้ยดีไซน์ปีแรกเคยกินอันเนี้ยแล้วแบบชิมไปไม่ไหว
I'm spoonful
แต่
ๆอันนะ
ชิมใหม่นะฮะ
ใช้ช้อนใหญ่
I'm spoonful
คนละครึ่งคนละครึ่ง
ไม่ spoonful
ชิมใหม่ในรอบ 5 ปี ยัง
ยังอย่าหลอกลวงดิ
แค่ลิ้นแตกก็แบบ
อย่าเฟกดิ กินเข้าไป ไม่อร่อย
เฮ้ยรสชาติมันไม่ได้แย่
กี้ไม่กินเลยแหละ มันเหมือนกาวดักแมลงวันอะ
ไม่ รสชาติมันเหมือนไอ้นี่รสชาติมันเหมือนไอ้นี่จริงๆ
เฮ้ย ทุกคนดูดิดูความตูดดิดูดิ
ดูความตุ๊ด
ไม่กินเลยอะ
อุ้ย
แล้วจะมารีวิว
แก้มกินไปแล้วเมื่อกี้
กินกินให้หมดช้อน
แล้วเราอะ
เนี่ย
มันไม่ได้แย่นะเอาจริงๆ
มันคือแบรนด์ซุปไก่สกัดรสเจ้มจนแบบเป็นก้อน
ขอนุ่มเลยผม
มันไม่
อุ้ยอามกิน
นุ่มเลย
เหมือนแบรนด์
ดู do it for the gram
ถ้าผมกินหมดนี้ต้อง กด subscribe วิดีโอนะฮะ
เข้าโรงพยาบาล
ใครอยากกินนะแล้ว
อ้าว
เอ้ย
สงสารอ่ะ
อุ้ยพี่ไม่กินหรอก
กิน พี่ว่ามันอร่อยนะมันเค็มมันเค็มดีเค็มเค็มแต่ว่าคือมันจะมีเหมือนแบบรสชาติเขาเรียกว่าอะไร after taste เหมือนกันอะ
ไม่ไหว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 ยิงไม่ไหวยิง
ขอดมหน่อยดิ
ไม่ไหวไม่ไหวจริง
เฮ้ยมันไม่ได แย่ป่ะ
มันแย่จริง
แล้วตอนนี้มันติดข้างบนอ่ะแล้วแบบเอาไม่ออกให้มึงนี่
ไม่ไหวแล้ว
เออพี่เบียวมันไม่แย่นะ
พี่เอากินน้อยนะ
จริง
พี่เอากินน้อยนะ
ไม่น้อยนะ
อุ้ย
พี่เอาผู้ชมอยากเห็นอีกอ่ะ
ไม่ไหวละ
อุ๊ย
เอา
ทุกคนคือแก้วอ่ะ
ไม่ไหวจริง
คือชมใครวะอยากจะลงไปตีหน้าเลย
แก้ว
ไม่มีใครคนเลยไม่มีใครดูเลย
ตีหน้าเลยโอเคไหม
นี่คือแก้มแตะไปนิดเดียวอะช้อนดูช้อนมันเลยแค่นี้คือแตะแค่นี้กินไม่ได้
โหดูห้ามกิน
พี่บีกินได้พี่บีว่ามันอร่อยออก คือรสชาติมันอะอร่อยแต่มันจะมีแบบว่า
ไม่ไหว
รสชาติ after taste ใช่ที่มันจะเหมือนแบบขมๆนิดๆแล้วมันก็จะมีแบบกลิ่นตามขึ้นมาเออ
After taste จริง โห
รู้เลยว่าทำไมฝรั่งถึงไม่ชอบทุเรียนก็เหมือนเราไม่ชอบอันเนี้ย
ลอง โห
แต่พี่บีว่าถ้าเกิดกินกับขนมปังมันอาจจะดีกว่านี้นะ คือมันเหมือนกับแบบมันมีขนมปังที่ช่วยแบบกลบลงไปอันนี้เรากินเราเล่นกินอย่างเงี้ยเหมือนเรากินแยมเปล่าๆอ่ะเออ
เจ๊ว่าเราแจกไหมแจกมาไหม
ยอมไม่กิน breakfast ดีกว่า
ใครอยากกินลิกดคอมเมนต์
ใช่ใครอยากกินมากดมานะฮะ
กดคอมเมนต์
พวกเราจะส่งไป
ส่งมาให้หนึ่งคน
ใช่นานหนึ่งคนเฮ้ยหนึ่งคนเหรอหุ้ยงกกันเราอะ
ไม่มาไหมให้ได้10 ขวดเลยค่าส่งมาแพง
ผู้ชนะ ใครชนะวะ
ใครจะนะคะเขาเล่นอะไรกันนะ
กดไลค์มาฮะแล้วจะสุ่มเลือกคนหนึ่งเอาไปเลยมาไหม
มาพิมพ์ใต้ว่าแบบ
อยากลองใครอยากลองบอกมา
ต่อไปอะไรต่อดีครับมีซูกัสกับ
อยากลอง
LP
LP อะนะ
หลังปาก
ไม่ถ้าเรากินซูกัสใช่แล้วเรากิน
พี่กินง่าย
มันจะกินน้ำไม่ได้ไงเออ
LP ต่อไปอะ
โอเค
ซูกัสนี่แข็งโป๊กเป็นหินเลย
ใช่ว่า
ใช่เพราะว่ามันโดนน้ำ
เอาไป
ใจเย็นใช่
เย็นอะ ลองปะล่ะ
เออ
อันนี้ LP ฮะ คืออะไรครับ LP
Lime and Peru ปะใช่ปะ
ให้แก้มพูดให้แก้มพูด
เลมอน
lemon and
เลมอน
เลออนเลมอน
pero
คืออะไรครับ
อุ้ย เลมอนเพโรเพโรมันคือพื้นที่จังหวัด
ชื่อเมือง
ใช่
ชื่อเมืองจังหวัดในนิวซีแลนด์นะ
ที่เขาแบบมีโรงงานที่นั่น
มีโรงงาน
อืม
ใช่
แต่ว่าที่เมืองเนี้ยเหมือนเขาก็จะมี รูปอันเนี้ยแต่คิดว่าเป็นขวดขวดอะโชว์ว่า
ใช่แก้วเคยไป
คือเมืองเนี้ย
เพรัวขวดใหญ่ๆครับเมืองปิ้งโอเคมาคล้ายน้ำแบบสไปรท์แหละ
ถ่ายรูป
มันคือ soft drink เออ
soft drink ใช่
แต่ว่ารสชาติไม่เหมือนสไปซ์นะ
ใส่เลมอน
มันจะเปรี้ยวมันเปรี้ยวกว่า
มันไม่ใช่ลาเหมือนเลมอนมันเป็น
แก้มซูบินหนึ่งสองสาม
มันคือเลมอน
นี่ มาใส่แก้ว
เออสีเหมือนกัน
เทาๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อย
รสชาติคล้ายสไปรท์แต่อร่อยกว่ามาอำชอบมากกว่า
จริงเหรอ
เออมันมีสีนะ
ให้แก้มลองครับ
ไม่สี
มันเป็นเลมอนนะฮะเลมอนคือเลมอนใช่
กลิ่นนี่
ใช่เลมอน
เลมอนโซดาเหรอ
เลมอนโซดาใช่
อืม
โอเคอยู่
ไหม
อันนะคะให้10
กินเลยแก้มกินกินชิมนะ
แจก
เขาบอก lemon and เพโร จริง
เลมอนแอนเพโร
ต้องเห็นแบรนด์นะกิน นี่
เขาไม่ได้สปอนเซอร์หรอ
ชอบมาก
อร่อยนะ
คือเอามาอร่อยสไปซ์อ่ะมันมีความหอม
เออใช่มันมี
ใช่หอม
มีหอมเลมอน
หอมเลมอน
เขาใส่เลมอนจริงๆป่ะ
อันนี้สีคือเขาไม่ได้ใส่สีเพิ่มนะฮะ
สีมันจากอะไร
มาจากอะไร
เลมอน
น้ำตกตะกอน
ไม่ใช่
เลมอนไม่น่าได้สีนี้อ่ะ
<laughs> หยอกหยอกหยอก
อร่อย10 เต็ม 10
อ่ะสิ
ไม่สิ
ไม่แปลก
จิตใจก็ยังอยู่กับมาไม้อยู่เลยวะ
ไอ้เนี่ยจะให้หนึ่งเลยบอกตรง
โอ้ย
มาไม้ไม่ไหว
ยังให้ศูนย์ค่ะศูนย์
เออมาไหมไม่ราคาเนอะ
จริงเหรอ
ศูนย์เต็ม 10
ไม่ไหวจริง
มาไหมฮะอามก็ให้0ฮะกินไม่ได้เลยครับ
กินไม่ได้
พี่บีให้ห้า
อุ้ยพี่บีให้ขนมนี้สองพี่บีให้มาไหม
What?
อันนี้มันไม่อร่อยอันนี้มันหวานอ่ะอันนี้มันเค็มๆดีอ่ะ
What? What?
อ่ะพี่บีโชว์เขาอีกช้อนหนึ่ง
พี่บีว่าถ้าเอาไปทำไอเนี่ยขนมแบบ
ไม่ได้พี่บี
อบเหมือนแบบว่าไอ้นี่กินแบบตอนเช้าๆอ่ะน่าจะอร่อยใส่กับชีสนิดนึงแบบมันจะแบบได้อ่ะรสชาติมันได้
ใช่
มันจะเค็ม double เค็ม
ไม่แล้วแกขออ่านหน่อย
เออคือพี่บีเป็นส่วนตัวคือชอบกินซีอิ๊วขาวมากมันก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเออมันอร่อยอ่ะ
เอาสีแดงชอบสีแดง อันนี้ชอบสีแดง
โอ้โหแต่ที่ป้ายมันเขียน sanitarian เนี่ย
ลอง
Sanitarium อื ม
The Health Food Company
ใช่
มันดีเหรอพี่
มันเป็น health ใช่มัน
ใช่
healthy
คือมันมีหลายเรียกว่าอะไรอ่ะคุณสมบัตินะฮะคือมีแบบ high iron high อะไร
เออ source of iron with
high
มีครับอืม
vitamin
มีวิตามินดีด้วยใช่ไหม
100% vegetarian
คือ healthy อ่ะเอาง่าย
ถ้ากินแล้วทรมาน
ใช่กินทุเรียนดีกว่าฮะทุกคน
อันนี้คือ vegetarian อ้าวแล้วทำไมถึงงั้นเขามี Vegemite ด้วย
นั่นเลยพี่
ใช่ไม่ใช่ไหมไม่ของออสเตรเลีย
อ๋อ
เวจจี้ไหมอร่อยปะ
พี่บีว่ามันคล้ายๆกันปะเออ
ไม่ใช่ไหมคล้ายๆกันใช่ ต่อไปนะฮะเราจะลองรีวิวซูกัสของนิวซีแลนด์นะฮะ
ซูกัสนิวซีแลนด์
เอ้ยกินแล้วเหรอ
ชื่อว่าอะไร Fruit Burst
นี่ฮะ ใช่ครับ
แค่ขอสีม่วง
Fruit Burst มีคล้ายๆแบบคล้ายๆแบบสีซูกัสที่เมืองไทยเลย
สีเขียวแล้วกัน
สีส้มรสส้ม
รสที่แก้มชิม
แต่คือที่ไทยมันจะแบบเป็นแบบว่าแบนๆใช่
Wild Berry
ใช่
ปะ
สีม่วงแล้วบลูเบอร์รี่
ดูอันนี้
บ้านนี้
Wild
นี่นะ
เฮ้ย
Wild
อ๋อเนี่ย
Wild Berry
ใหญ่มากนะฮะดูดิ
เออก้อนใหญ่มาก
ปลาหัวแตกหมาแตกอ่ะ
นี่กินมาเกินพักแล้วไม่ลดเลย
ซูกัส พี่ลองกินพร้อมกับ LP ดิ พี่ลองหน่อย
อันนี้รส lemon and lime
ของแก้วรส Wild
สีน่ากลัวมากอะ
Berry
เอ้ยแต่สีมันไม่ได้น่ากลัวสีมันเหมือนแบบพาสเทลนิดๆแต่ว่ามันด้วยขนาดของมันแล้วมันเลยดูไม่น่ารักเท่าไหร่
พี่จะลองบีบให้ทุกคนดูนะคะ
ไม่ได้แข็ง
แข็งมากเลยอ่ะ
แค่ติดมือ
อ่ะลองชิมก่อน
ดีขึ้น
เค็มเค็ม
อยากให้มันได้ยินเสียงใกล้ๆอ่ะมันเข้าไปสุกะอะไรเข้าไปดันโดนกระทบ
มา
มันโดนฟันเมื่อกี้เออ
ฟันดังกระ ด้วยนะ
เฮ้ย เดี๋ยวฟังอ่านจริง เฮ้ยเรา อ่านจริง
เฮ้ยมันควรจะเป็นซูกัส
แล้วทำไมเขาจ้างกี่บาทเนี่ยถามจริง
โอ้ เขาจะจ้างทำไมนี่จะเจ๊งแล้วเนี่ยแบรนด์จะเจ๊งแล้วเนี่ยเขาจะจ้างทำไม
เล่น เต็มร้อยมาก พอแล้วพอละ
บ้าจริงจริง เคี้ยวไม่ได้อะ
แคลไม่ออกเลยอ่ะ
อะไรนะขอกินไออาร์พีหน่อย
อันเนี้ย แค่มาทานก่อนที่อาร์มจะพูดจบก่อนที่อาร์มจะเริ่มพูดอีกยังไม่ลดเลยเนี่ย
พี่ลองโคตรแข็งอ่ะ
อยู่แล้วนี่ไง
อำชอบนะ มันคือแบบมันแข็งมันก็ดีแบบเรามันอยู่ในปากได้นานไง ซูกัสเลี้ยวหมดแล้วเปลือง
พี่ว่ากินจนปวดกรามมันก็ไม่ลด
อย่างนี้ไม่หมดเลยนะไม่ลดเลย
พรุ่งนี้เคี้ยวเสร็จครับพรุ่งนี้เคี้ยวเสร็จ
คือเอารสชาติที่ทำกินอ่ะคล้ายๆซูกัสเลย นำให้10 เต็ม 10เหมือนกันชอบ
รสชาติคล้ายซูกัสจริง
ชอบ
ทำไมรสชาติที่พี่บีกินมันไม่อร่อยเลยอ่ะ มีกลิ่นเหมือนน้ำยาล้างห้องน้ำเลย
อุ้ย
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 ลามไป
สันไลสันไลสันไล
คือ เหมือนซันไลอ่ะเออเหมือนกินซันไลอ่ะ
จริงๆการเอาไป warm กับมือไม่ work นะ
ต้องทำไหมต้องไปลองใส่ฟันไม่ต้องลองใช่ไหม
ไม่ก็อยากให้ท่านผู้ชมเขารู้ไงว่ามันแข็ง
แข็งมากเลยอ่ะ
แก้มให้เท่าไหร่คะแนน ให้10นี่หายนะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้อาร์มให้10ไหมเหรอ
ฟันก็บอกว่าให้5
ให้5
ไม่เอาให้8นะเพราะรสชาติอร่อยแต่ความเหนียวนี่เกินสถาน
พี่บีให้4
มันเรียกแข็งแล้วพี่มันไม่เหนียว
8 4 5 10นี่10คนเดียว
เอ้ยเรื่องหมดแล้วเหรอ
อร่อย
หมดแล้วพอ
นี่นะฮะก็นี่ก็คือขนม snack ของประเทศนิวซีแลนด์นะฮะ ถ้า น้องๆเพื่อนๆพี่ๆนะเคยกินอันไหนแล้วไม่เห็นกับเราไม่เห็นด้วยกับเรานะฮะก็คอมเมนต์ได้เลย ใช่
ชอบอันไหนก็บอกไม่
นี่ว่าเราจัด rank ดีกว่าว่าไหนชอบมากที่สุด
โอ้ยากยากนม
นมอันดับหนึ่งเห็นด้วย
อันนั้นอันดับหนึ่งโอเค
ไป
อันดับหนึ่งอันดับสองเลยครับอันดับสองอันดับสอง
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนี่อันนี้เหรอ ช็อกโกแลตอันดับสอง
ว่าอะไรของแข็งๆนะ
ปิ้งอันดับสองฮะ อันดับสาม
นี่อันนี้
เออ
น่าเห็นด้วยอันดับสาม
Cookie Time ไป
อันดับสี่ Cookie Time yes เอามาไม้ไว้ข้างๆข้างล่างกันดีกว่า ไอพีไอพี
อ่ะเอ้ยแอมพีก็
ตรงนี้แถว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 นี้อ่ะอันนี้ก็เอาพอมาไหม อันนี้ก็เนี่ย
อันนี้ไปต่อ
อันนี้เหรอ
คริสตี้
ลามิงชันลามิงชันโอเคแล้วก็นี้นะฮะ
อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับมาไม้เหมือนกัน
โคตรแข็งอ่ะ
เห็นไหมเนี่ย
ว่าอันนี้อร่อยกว่าอันนี้อร่อยกว่าปะ
เอาง่าย
รสชาติอันนั้นอร่อยกว่าใช่
ๆอันนี้นะฮะ
เหนียวอ่ะ
เกือบโลฮะ
อร่อยรสชาติ
อันนี้โลฮะ
สุดท้ายเลยนี่ไง
โอ้ไม่พอมาไม้ไปสุดท้าย
ได้ฮะโอเค พอแล้ว ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวรอบหน้าเรามากินกันใหม่
ทำพร้อมกันดีกว่า
สุกัสยังไม่หมดเลย
1 2 3 พอแล้ว
สวัสดีค่ะ